ถ่ายแล้ว
ถ่ายได้ยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้ย ไม้แรกเลยครับนี่ลงไปนะฮะตำลึงยังตั้งกล้องไม่เสร็จเลยครับ โอ้ยหมาจริงๆครับมากับน้องตำลึงนี่ครับ ข้างล่างครับไม้สวยเลยครับนี่ฮะ
เมื่อกี้ไม่ชัดมันก็ให้ใกล้กัน
ไม้สวยเลยครับ
ไม่ชัดอะ แบบมันไม่ดีก็ไม่ชัด
โอ้ยมีตามไม้ตัวครับมีตามไม้ตัว
โอ้แป๊บ ไม่กี่รอบก็ได้แล้ว
โอ้ยช่วยช่วยช่วย
ว้าว
ตุลักทุเลเหลือเกิน โอ้ โอ้ โอเค
แบบเดียวกระเด็นเจ็บเลย
โอเคโอเค
ฉันเจ็บเลย
เห็นไหมครับ สุดยอดครับไม้แรกเลย นะครับลงไปตีไปทางนู้นนะฮะ น้องน้องตำลึงกำลังตั้งกล้องเลยครับผม กระดี่จัดเต็มสีขาวแล้วมากับน้องตำลึงนี่หมานจริงๆครับนี่ฮะ
รอบเดียวได้เลย
สายสวยเลยครับ ดูนะครับ
พ่อกี่รอบถึงได้
รอบเดียวเองโอ้โอ้โอ้
ไป
โอเค สุดยอดครับผมกระดี่จัดเต็มครับมีไว้ไม่ผิดหวังเลยครับหมายเดิมเลยฮะ โอเคครับผม ครับครับสวัสดีครับนั่นนะ สวัสดีอีกรอบนึงนะครับ ก็เมื่อกี้น้องตำลึงถ่ายแบบ ผมไม่รู้ว่า กล้องอ่ะ เขาถ่ายด้านด้านหน้ากล้องนะถ่ายดูของเขาเองไม่รู้ว่าเห็นหน้าผมหรือเปล่านะครับ ไม้แรกเลยฮะลงไป ทางด้านนี้นะครับด้านนี้นะฮะ จะฉายต้นไม้เนี่ยครับ ก็เป็นหมายเดิมนะครับ กระดี่จัดเต็มที่เคยพาน้องตำลึงมานะครับผมเป็นไงบ้างลูกตื่นเต้นไหม เงียบ <laughs> โอเคนะครับ บอกได้คำเดียวสุดยอดครับผม